ก้นปูด้วยพี่น้องมานี่ ดูนะครับโอ้โหตัวใหญ่
โอ้ยขาหักบ่
ฉันไม่อยู่นะคะ
เอามา ป่นก้นปูนะพี่น้อง
เย็นเย็นไปหรอ นี่ขี้ขวยมันงูมันอยู่ใส่
ครับโอ้โหครับ
นี่โอ้
เยอะนะครับ
นี่งูมันนะ
เจอแล้วพี่น้องหนึ่งรู โอ้โขงง่ายอยู่ด้วยล่ะ
ถ้าดินกับก้นบ่ อันไหน
คุณสิอาจสิพ่อกบด้วยพี่น้อง ดวงดีกับพ่อกบด้วยเนี่ย
โอ้ยอันออกสู่บาทแล้วลูก
เหนียวตุยตุย
มีน้ำครับ
โอ้
เหลือตรงนี้แหละ
ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว
เบื่อมันมีน้ำ
โอ้เยอะอยู่เด้ล่ะ มันก็โตใหญ่อยู่ ปูนี่มาขอนน้าน้องไฟอีหลี
นี่ขี้ขวย
เออไม่ใช่พิษนี่เคี้ยมั่วๆก็ถือ
เอาคือสั้นแท้
นี่แหละหมู นั่งไห้
ทุกคนก็สั้นไปอีก
สุดด้ามเสียมพี่น้องสุดด้ามเสียม
หากินยากเลยพี่น้องเอ้ย จึงก็เลิก ติดเสียมก็ติดเสียม ใส่ละตูมันอยู่ใส่ละนี่
ซับดังขวก
ก้อนหินอะไรทั้งก้อน อะไร
เห็นน้ำบ่
เห็นโอ้แท้ นี่
เจอไป โอ้สับดองบ่น่ะ พี่น้อง
มีน้ำเบิ่ง แบบ
เออ
เรียบน้ำ น้ำ แห้งๆก็บ่มีน้ำ
เคลียร์หาต่อไปพี่น้องเคลียร์เคลียร์
มันพัดเจ้า
โอ้เล่นน้ำ ล้มกะนาว
เอามา
เบิ่งอีกหูนี่พี่น้องสิได้บ่
ได้อยู่
โอ้ ตื่นตัวนี้ตื่น ตื่นตื่นตื่น เด้หูนั่น เขาท่าเด้เนาะ
มันใหญ่อยู่แต่ตัวสิใหญ่ไปปะ
ก็จำนั่นแหละ เดี๋ยว ถ่ายก่อนไหม ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งก่อนไหม
โอ้ยมันมีน้ำ
เหนียวคักพี่น้องเอ้ย เหนียวตุ้ยตุ้ย นี่แหละหม่องมันสิสกปรก
เห็นที่บอกทะเบียนเนี่ย
บอกแต่กันคน
ทั้งน้ำ
ตัวใหญ่อยู่
โอ้ อาจสิสกปรกไปแน่เด้อเนี่ย
ปูมีน้ำมันสั่นเหรอ ปูขี้ตม
หาต่อไปอีกพี่น้อง รอติดตาม
ตอนจบสิได้หลายได้หน่อยซ้ำใด
ตอนจบเราสิได้น้อยได้หลาย ติดตาม